อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการคาดคะเนความยาวเป็นเมตรนะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถคาดคะเนความยาวเป็นเมตรได้นะคะ เรามาดูสิคะว่าการคาดคะเน การคาดคะเนคืออะไรคำว่าคาดคะเนก็คือการ คาดเดาคำตอบใช่ไหมคะ เอ๊ะมันน่าจะยาวเท่านี้ มันน่าจะยาวเท่านี้ เป็นการคาดเดาคำตอบก่อนที่เราจะวัดจริงนะคะอ่าทีนี้มาดูสิคะว่าในรูปภาพ ในรูปภาพเป็นอะไรคะเด็กๆ ในรูปภาพเป็นรูปภาพในห้องเรียนใช่ไหมคะ มีคุณครูกำลังอ่าสอนนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะอ่าคุณครูทบทวนนิดนึงการคาดคะเนความยาวเป็นเซนติเมตร ถ้าเราจะคาดคะเนความยาวเป็นเซนติเมตร เราก็จะยังไงคะเด็กๆ เราก็จะต้องเทียบกับความยาว หนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมคะอ่าถ้าเราต้องการคาดคะเนความยาวของกระดานเนี่ยเป็นเมตร เราก็จะต้องเทียบกับความยาว กี่เมตรเอ่ย เราก็จะต้องเทียบกับความยาวหนึ่งเมตรนะคะอ่ะอย่างเช่นทั้งสองคนจากในรูปนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเอ๊ะกระดานนี้น่าจะยาวสองเมตรอ่าผู้ชาย ทีมผู้ชายบอกว่าน่าจะยาวสามเมตรครับอ่าทีนี้ นะคะ การที่เราจะรู้ว่ากระดานเนี่ยยาวเท่าไรเราก็จะต้องอะไรคะเด็กๆเราก็จะต้องอ่าวัดใช่ไหมคะกระดานนี้จะยาวกี่เมตรนะคะ เราก็จะต้องวัดนะคะอ่าเด็กๆมาดูสิคะว่า อ่าวัดแล้วมันเป็นยังไงเอ่ย วัดแล้วมันจะได้ความยาวเท่าไหร่คะ จะได้ความยาว อ่าจะได้ความยาวของกระดานสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะอ่าซึ่งความยาวสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรมันใกล้เคียงกี่เมตรคะเด็กๆมันใกล้เคียงสองเมตรหรือสามเมตร มันใกล้เคียง สาม เมตรนะคะ เพราะเพิ่มอีก ยี่สิบ เซนติเมตรก็จะกลายเป็น อ่า สาม เมตรแล้วนะคะ ดังนั้นมันใกล้เคียงกับ สาม เมตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นใครคาดคะเนได้ใกล้เคียง ได้ใกล้เคียงกว่าคะเด็กๆ ทีมผู้ชายหรือทีมผู้หญิง อ่า ทีมผู้ชายนะคะ อ่า เรามาดูต่อไปสิคะว่า ต่อไปคุณครูให้เราคาดคะเนอะไรคะเด็กๆ คาดคะเนว่าประตูจะสูงกี่เมตรใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้คาดคะเนเดาคำตอบก่อนที่ก่อนที่จะวัด อ่า มาดูสิคะ คนนี้บอกว่าน่าจะสูง สาม เมตรค่ะ คนนี้บอกว่าน่าจะสูง อ่า น่าจะสูง สอง เมตรนะคะ อ่า ทีนี้ใครที่คาดคะเนได้ใกล้เคียงที่สุด เราก็จะต้องทำการวัดใช่ไหมคะ พอเราวัดแล้ว พอเราวัด ประตูเนี่ยมันสูงกี่เซนติกี่เมตรกี่เซนติเมตรเอ่ย มันสูงสอง สองเมตร จากตรงนี้มานี่หนึ่ง หนึ่งเมตร จากตรงนี้มานี่ ตรงรอยขีดนะคะ ได้หนึ่งเมตร รวมเป็นสองเมตร และอีกนิดนึง จากตรงนี้มาตรงนี้อีก ยี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นวัดแล้วมันจะได้ความสูงจริงของประตูก็คือ สองเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร เอ แล้วมันใกล้เคียงกับความสูงกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะเด็กๆ มันใกล้เคียงกับ สอง เมตรหรือ สาม เมตร อ่า ใกล้เคียงกับ สอง เมตรนะคะ อ่า เพราะว่า สอง เมตรกับ สอง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยมันยังไงคะ มัน สอง เมตรอีก ยี่สิบ เซนติเมตรก็คือความสูงจริง ส่วน สาม เมตรต้องอีก แปดสิบ เซนติเมตร ถึงจะ อ่า เท่า ถึงจะใกล้เคียงกับความสูงจริงของประตูนะคะ สอง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นใกล้เคียงกับอะไรคะ กับ สอง เมตรนั่นเอง ดังนั้นใครคะคาดเดา อ่า คาดเดาได้ อะไรคะ ใกล้เคียงก็คือ อ่า คนนี้นี่เองนะคะ คนที่ใส่เสื้อสีชมพูนี่เองนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูต่อไป คุณครูให้เราคาดคะเนความยาวของโต๊ะนักเรียนนะคะ โต๊ะนักเรียนน่าจะยาวหนึ่งเมตร อ่า คาดคะเนว่าโต๊ะนักเรียนน่าจะยาวหนึ่งเมตรใช่ไหมคะ พอไปวัดจริง โต๊ะนักเรียนยาวหนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตร ความยาวหนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตร มันใกล้เคียงกับสองเมตรหรือหนึ่งเมตรคะเด็กๆ มันใกล้เคียงกับสองเมตรนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้มาดูการคาดคะเนความสูงของตู้หนังสือนะคะ ตู้หนังสือน่าจะสูงหนึ่งเมตร เราคาดคะเนว่าน่าจะสูงหนึ่งเมตรนะคะ พอเราไปวัดจริง ตู้หนังสือก็สูงหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นความยาวหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนติเมตรใกล้เคียงกับอะไรคะหนึ่งเมตรหรือสองเมตรคะเด็กๆ ใกล้เคียงกับอ่าใกล้เคียงกับหนึ่งเมตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การคาดคะเนความยาวหรือความสูงเป็นเมตร เราสามารถที่จะอะไรคะ บอกความยาวหรือความสูงเป็นเมตรให้ใกล้เคียงกับความยาวหรือความสูงจริง โดยไม่ใช้เครื่องวัดก็คือเราคาดเดาไปก่อนว่าเอ๊ะมันน่าจะสูงเท่านี้นะคะ โดยเราไม่ต้องวัดอีกนะคะอ่าการคาดคะเนความยาวหรือความสูงเป็นเมตรนะคะ เราอาจเทียบกับความยาวหรือความสูงหนึ่งเมตรนั่นเองนะคะ นี่คือการคาดคะเนความยาวหรือความสูงเป็นเมตรนะคะ เด็กๆสำหรับในคาบนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคาบนี้นะคะอ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์